อุ้ย ฟุกอีกแล้วครับโอ้ยปลาหมอเทศตัวเบ้อเร่อเลย นี่ ฟุกเลยครับ นี่มาแล้วปลาหมอตุ่มๆกินเลยให้สวยครับ วันนี้เอาเมนูนี้แซ่บ โขกครับ โขกให้ละเอียดให้เข้ากันเลย เนื้อปลาด้วย ปลานี่มีความหอมนะเป็นปลาน้ำก่อย มีความหอมของมันในตัว เหยื่อตัวนี้เด็ด ดู เต็มฝ่ามือ อย่างใหญ่อะ
มานะหาทุกอย่างที่กิน มานะกินทุกอย่างที่หา
นี่
เพราะผมคือมานะจัง
โคตรใหญ่อะ
หากินง่ายๆแบบวิถีชาวบ้าน
ผมนึกว่าปลากด ปิดท้ายด้วยนะครับขาดไม่ได้ ใบโหระพา สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมานะจังครับวันนี้มาหาตกปลาหมอครับเหยื่อที่ใช้ก็กุ้งสดครับกุ้งทะเล วันนี้หมายใหม่ครับมาดูกัน ทุนขยับแล้วเนี่ย ไปแล้วครับ นี่มาแล้วปลาหมอตัวแรก นี่ หมายใหม่ครับ เสียดายวะ นี่มาแล้วปลาหมอตุ่มๆกินเลยให้สวยครับ โอ้ยกินแล้วกินแล้วนี่ ใช่ไหม ทุนวิ่งแล้วครับ นี่ มาหมออีกหนึ่งตัว นี่ <laughs> ลูกมัน ปล่อยครับ เนี่ยลูกไซส์อย่างเงี้ย นี่ มาอีกหนึ่งตัวครับ ปลาหมอข้างทาง เอาละ นี่ <laughs> ได้ปูแป้นครับ นี่สองตัวเลย เดี๋ยวไปดองครับตำส้มตำ อุ้ย ฟุกอีกแล้วครับโอ้ยปลาหมอเทศตัวเบ้อเร่อเลย นี่ ฟุกเลยครับ โอ้โหหลุด กึกเลย นั่นน่ะดูก่อนแต่เมื่อกี้กึกเลยกึกแรงด้วย นี่ใสสวยเจอปลานิลปลาหมอเทศ นี่ เป็นฝูง
มันวิ่งใส่เหรอ
ใช่ นี่มาอีกหนึ่งตัวไซส์สวยๆครับ นี่ โอ้โห ดึงทุ่นหายเลยครับ นี่มาอีกหนึ่งตัว นี่ครับ ได้กับข้าวเด็ดเลยครับ ลงไปกินเลย เนี่ย ไม่โดน มันว่ายกันเต็มเลยนะไหมโคตรเยอะเลย นี่มาอีกหนึ่งตัวครับ ไซส์สวยๆทั้งนั้นเลย ไม่เจอแบบนี้มานานมากแล้วครับ นี่ นี่ มันก็เด่นเลยอีกหนึ่งตัวครับ โอ้ยติดข้างๆเลยเฉยอะ ครับมาดูผลงานวันนี้ครับมาตกปลาหมอครับนี่ ได้ปลาหมอ4ตัวแล้วปลานิลฮะปลานิลปลาหมอเทศนี่หลายตัวเลย โอ้ได้กับข้าวแล้วครับ ก็ได้ปูแป้นด้วย ครับเดี๋ยวไปดูครับผมจะทำเมนูอะไรที่บ้านครับทำกับข้าวกินอร่อยๆครับไปครับ ครับมาดูเมนูวันนี้ นี่เนื้อปลาหมอเทศ เอาไปต้มมาแล้วนะ ต้มแล้วแกะเนื้อมันเอาแต่เนื้อมา เมนูดั้งเดิมเหมือนเดิมครับ นี่ พริกหอมกระเทียมไปคั่วมา ตำป่นเหมือนเดิมครับกินกับผักสดแซ่บๆนะ ใส่ผงนัวเลยครับไล่ตำละเอียด ธรรมดาผมจะใส่เกลือนะถ้าใส่เกลือแล้วมันเดี๋ยวมันจะเค็มไงเวลาเราปรุง มันจะตำง่ายไม่กระเด็น ถ้าเราใส่เกลือมันจะเค็มเพราะว่าเดี๋ยวเรา ปรุงใส่ปลาร้าด้วย นี่ครับ เริ่มละเอียดแล้ว ไหม เมนูง่ายๆทำกินเมื่อไหร่ก็อร่อยครับ FC อยากเห็นทำเมนูอะไร เมนมาบอกด้วยนะ วันนี้เอาเมนูนี้แซ่บ โขกครับ โขกให้ละเอียดให้เข้ากันเลย เนื้อปลาด้วยปลานี่มีความหอมนะเป็นปลาน้ำก่อย มีความหอมของมันในตัว นี่ อะไรมันจะมีก้างเราก็คอยหยิบออกครับมันมีติดมั่งอ่ะ นิดๆหน่อยๆสีสัน มาปรุงเลยครับ น้ำปลาร้า อีกนิดนึง ปรุงง่ายๆน้ำปลาหน่อยครับ โขลกให้เข้ากันครับ เดี๋ยวเพราะนั้นเราจะต้องเติมน้ำด้วยนะ แต่แบบนี้ก็กินได้แล้วนะมันแห้ง แต่มันชอบมีน้ำด้วย เดี๋ยวชิมก่อนนะ แซ่บเลยครับ เติมน้ำเข้าไป เดี๋ยวมาเติมเอาข้างนอกอีกหน่อยก็ได้ครับ ใส่ไหมครับต้นหอมผักชี เมนูง่ายๆทำทีไรก็อร่อย เดี๋ยวผมตักใส่ถ้วยแล้วก็เดี๋ยวเติมน้ำอีกหน่อย ให้มันมีน้ำบ้างครับเวลาเรากินจะได้นะนี่มันจะดูแห้งไปหน่อย ตำป่นตำป่น นะ เป็นอันเสร็จสิ้น ตักใส่ถ้วยก่อนครับ ถ้วยเดิมเลยถ้วยพริกครับ นี่ได้เยอะเลย ไหม นี่แหละเดี๋ยวน้ำล้างครกเลย เดี๋ยวน้ำล้างครกก่อนครับ ค่อยๆเติมลงไปเดี๋ยวมันจะแฉะเกินนะ แต่เราใส่ไปเดี๋ยวเนื้อปลามันก็จะนี่ครับจะฟูขึ้นมันดูดน้ำ อีกสักหน่อย แล้วก็ชิมอีกทีครับบางทีเราใส่น้ำไปแล้วเดี๋ยวมันจะจืด กำลังดีเลยครับเท่านี้ พอดีครับอร่อยเฉยครับ เดี๋ยวไปกินข้าวครับ FC มาครับ FC ทุกท่านกินข้าวกันครับนี่ ป่นครับปลาหมอเทศ นี่มีผักด้วยวันนี้ มีผักอะไรมันเขาเรียกผักอะไรผักคอสผักอะไรแล้วก็ผักกาดขาวครับร้านนี้ครับพิเศษ เห็ดปวกจิกคั่วน้ำปลาครับนี่ผมไปเก็บมาแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดู มันเริ่มออกแล้ว มากินข้าวกันครับ ป่นก่อนเลยครับ นี่กินกับผักนี้ครับ ผมเห็นเขากินกันมันกรอบกรอบ เบิ่นสองเลย อร่อยเฉยอ่ะ นี่ครับ ดอกตูมๆดอกงามๆนะครับ เอาไปคั่วกับน้ำปลาครับเมนูนี้อร่อยง่ายๆ ใส่ป่นไปหน่อย กินกับป่นเลยครับ อร่อยครับ อร่อยเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป หาทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่หาครับ ขอบคุณครับ